อนาคตความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะคะ จะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานหลักประจำตัวของคุณก่อนนะคะ ใบแรกของคุณนะคะได้เป็นไพ่อัศวินถือดาบนะ ใบที่สองนะคะได้เป็นไพ่ The Empress ค่ะ ใบที่สามของคุณนะคะได้เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ แล้วก็พลังงานของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ดูจากพลังงานของคุณแล้วเนี่ย บีก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วช่วงนี้คุณเองก็ดูมีความสุขนะอ่าถึงแม้ว่านะคะในบางครั้งนะคะ ก็อาจจะมีอะไรเข้ามานะคะ ให้หนักอกหนักใจไปบ้าง แต่ว่าหลักๆแล้วนะคะ บีก็รู้สึกว่าสิ่งต่างๆนะคะ ในชีวิตของคุณน่ะ ในตอนนี้มันก็ลงตัวนะคะ เรียกว่าการงานลงตัว การเงินลงตัวนะคะ ชีวิตก็ดูมีความราบรื่นมากขึ้นกว่าแต่เดิมนะคะ ต่อให้ความรักจะไม่ราบรื่นนะอ่ะเพราะว่านะคะ บีน่ะรู้สึกว่าในตอนนี้เหมือนคุณเองกลับมาโฟกัสให้ความสุขกับตัวเอง กลับมาอยู่กับปัจจุบันนะคะ กลับมามองสิ่งต่างๆที่คุณนะคะมีความรู้สึกว่าคุณนะคะสามารถนะคะที่จะเดินไปได้จริงๆ ก็เรียกว่ามองทุกอย่างตามหลักความเป็นจริงมากๆแล้วในตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณออกมาเป็นแบบนี้นะ ซึ่งเป็นพลังงานของคนที่บ่งบอกว่ามีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ แล้วเรามาดูพลังงานฝั่งของเขานะ มาดูซิว่าเขาเป็นอย่างไร อืม ขึ้นมาใบแรกน่ะก็เป็นเก้าถ้วยเลยนะ เขาเป็นคนเจ้าสำราญนะคะเนี่ย สิบเหรียญนะคะ และ สี่ถ้วยนะคะ อ่า พลังงานนะคะของคนธาตุน้ำนะคะ แล้วก็พลังงานของคนธาตุดินนะคะ จริงๆต้องบอกว่าจากพลังงานหน้าไพ่ตรงนี้นะ สิ่งหนึ่งเลยนะคะ ที่บีเห็นแล้วค่อนข้างชัดเจนเลยก็คือ การที่ตัวของเขาเองนะคะ ต่อให้เขากับคุณน่ะจะมีสถานะที่ชัดเจน บางคนคือเป็นครอบครัวกันนะ แต่ว่าตัวของเขาเองนะคะ ก็มักที่จะทำให้ความสัมพันธ์เกิดอาการไม่ชัดเจนค่ะ ชอบทำตัวโสดนะคะ ชอบทำตัวไม่มีพันธะ ไม่มีภาระอะไร เพราะว่าบางคนคือเป็นครอบครัวกันแล้ว อีกอย่างเลยนะ อาจจะมีลูกด้วยกันแล้วก็ได้สำหรับบางคู่บางคนนะคะ แต่จากพลังงานของเขาคือเป็นพลังงานของคนที่ยังมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ ยังคงมีความสุขกับ การสังสรรค์นะคะ การพบปะผู้คนอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ทำให้ตัวของเขาเองในบางครั้งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ เกิดความไม่มั่นคงเกิดขึ้น แต่ใดๆก็ตามนะคะ จากพลังงานหน้าไพ่ตรงเนี้ย ในพลังงานของเขาน่ะ บีแค่มีความรู้สึกว่าตัวของเขาเองนะคะ อาจจะดูไม่จริงจัง แต่ว่าจริงๆแล้วในใจอ่ะ เขาก็ยังมีความมั่นคงให้กับคุณนะ เพราะตามพลังงานหน้าไพ่ตรงนี้ก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ซ้อนเนี่ยแทรกเข้ามาเลยในพลังงานของเขานะคะ ทุกอย่างยังคงมั่นคง แต่เพียงแค่ว่าเขาอาจจะติดอิสระไปบ้างก็ตาม นี่คือพลังงานของเขาค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความสัมพันธ์ในตอนนี้นะเป็นยังไง ขอดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์ตอนนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก่อนที่เราจะไปดูอนาคตความสัมพันธ์นะคะ บีขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ในปัจจุบันก่อนแล้วกัน หนึ่งถ้วยก็รักกันดีนะจริงๆค่ะ อืม แต่ว่าอาจจะติดความห่างไกลนะคะ อ่า เดี๋ยวชาริออนขึ้นมาอาจติดด้วยความห่างไกลนะคะ The Emperor นะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้จริงๆค่ะ พ่อแม่แม่ไม้ก็ได้เหมือนกันนะ ก่อนที่จะมาเจอกันอะนะคะ อ่ะ แล้วก็มีสองเหรียญนะคะ มีสี่ไม้นะคะ แล้วก็มาเจอไพ่หนึ่งไม้ โอเค ความสัมพันธ์นี้นะคะไม่ได้มีอะไรเข้ามาแทรกจริงๆ แต่ถ้าจะมีเข้ามาแทรกอย่างหนึ่งเลยคือเรื่องของครอบครัวนะคะ เรื่องของครอบครัว เรื่องของระยะทาง อันนี้คือสิ่งที่เด่นมากๆจริงๆ แต่บีน่ะไม่เห็นเรื่องของชู้สาวนะ ต่อให้ไพ่ใบเนี้ยมันจะออกเป็นด้านนี้ก็ตามนะคะ เพราะว่าไพ่ที่อยู่รอบๆ เขาไม่ได้มาทางนั้นเลยนะคะ ก็เลยไม่สามารถอ่านไปในทางนั้นได้ว่าเขามีคนอื่นนะคะ หน้าไพ่ใบอื่นๆไม่ได้ไปทางนั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบีจะตัดประเด็นของการที่เขามีคนอื่นออกไป แต่เป็นประเด็นที่ว่าเขารักอิสระจนทำให้ความสัมพันธ์นั้นไม่มั่นคงนะคะ แต่หน้าไพ่แบบนี้เป็นหน้าไพ่ที่รักกันนี้ต่อให้ไกลกันนะคะ เป็นหน้าไพ่ที่ก็คือประคับประคองซึ่งกันและกันแบบดีมากๆอะค่ะ ต่อให้ในบางครั้งมันอาจจะแบบเหนื่อยไปบ้างในการพูดในการคุยในการบอกเนาะ เพราะว่าบางทีอะตัวของเขาเองก็อาจจะแบบเรียกว่าสนใจแต่ความสุขของตัวเอง อืม มันเลยทำให้คุณเองก็อาจจะเหนื่อยไปบ้างเหมือนกัน อ่ะ อันนี้คือ พลังงานความสัมพันธ์ในปัจจุบัน แล้วเราไปดูนะคะว่าอนาคตความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรนะ มาดูกันนะคะว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรอ่ะ ใบแรกนะคะได้ไพ่ The Magician นะคะ อ่ะ ใบที่สองนะคะเป็นไพ่ห้าดาบนะ ใบที่สามนะคะเป็นไพ่สามเหรียญนะคะ ใบที่สี่นะคะเป็นไพ่สองไม้ แล้วก็มีไพ่เก้าดาบขึ้นมานะคะ อืม แต่มันปิดจบด้วยสิบถ้วยอะนะอะขอแถมอีกสักหน่อยสิโอเค ต้องบอกว่าอนาคตความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ถ้าหากว่าตัวของเขาเองนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะว่า ถ้าหากว่าตัวของเขาเองนั้นไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ก็คือการที่เขารักอิสระนะคะ มันอาจจะกระทบต่อความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ เพราะว่าการกระทบต่อความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ มันคือการที่ตัวของคุณเองนะคะ จะมีความรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะไว้วางใจเขาได้เลยนะคะ คุณไม่สามารถที่จะทำให้สถานการณ์ต่างๆอะค่ะ อยู่ในจุดที่รู้สึกเหมือนกับว่ามันจะเติมเต็มมันจะมั่นคงอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยนะคะพี่ก็มองว่าทุกอย่างจากพลังงานหน้าไพ่ที่ออกมาตรงนี้ มันอาจทำให้ความสัมพันธ์ในอนาคตเกิดการสะดุด แล้วก็ดูเหมือนกับว่าตัวของเขาเองนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ฟังคุณเลยนะคะ ค่อนข้างดื้อมากๆจากพลังงานของไพ่ที่ออกมานะคะ การที่มาเจอห้าดาบแล้วมาเจอกับเก้าดาบนะ เราก็มีไพ่สิบถ้วยเนาะ แล้วบีถามไพ่ว่าตกลงแล้วสิบถ้วยเนี่ยมันคืออะไรนะ ก็ได้ไพ่มาเป็นแปด แปดดาบนะคะ มันก็ชัดเจนจริงๆนะคะว่าในอนาคตอะความสัมพันธ์มันอาจถึงทางตัน ในอนาคตอะถ้าหากว่าเขาไม่เปลี่ยนนะคะ ความสัมพันธ์อาจถึงจุดวิกฤตก็ได้นะคะ เพราะบีรู้สึกว่าการละอิสระของเขาแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้ตัวของเขาเองนั้นละเลยคุณต่อไปเรื่อยๆ แม้ว่าในตอนนี้ค่ะ ความรักจะยังคงเป็นความมั่นคงต่อกันและกัน แม้ว่าตอนนี้ค่ะ ความรักจะไม่ได้มีมีบุคคลอื่นแทรกเข้ามานะคะ ในเรื่องของชู้สาว แต่ว่าในอนาคตถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ความสุขที่เคยเติมเต็มกัน ใจนะคะที่เคยมั่นคงต่อกันและกันนะคะ ก็อาจจะมีความไขว้เขวโดยเฉพาะฝั่งของคุณ เพราะคุณน่ะจะมีความรู้สึกว่าไม่ชอบนะคะที่เป็นแบบนี้ ไม่ชอบที่จะต้องมาอยู่กับสถานการณ์ความรักที่ทำไมมันถึงไม่เป็นความมั่นคงของกันและกันอ่ะทำไมคุณต้องมาทนนะคะ อยู่กับความสัมพันธ์ที่ตัวของเขาเองมองเพียงแค่ความสุขของตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่มันมีพลังงานแบบนี้ออกมานะคะ มันจะทำให้ทุกๆอย่างในความสัมพันธ์นะคะ ไม่เป็นความสุขจริงๆนะคะ อนาคตความสัมพันธ์ก็เลยออกมาสองทางแบบนี้นะคะว่าถ้าหากว่านะคะคุณและเขาสามารถที่จะทำให้ทุกๆอย่างมันเดินไปได้แบบมั่นคงคือเขาเองเปลี่ยนแปลงตัวเอง ความสัมพันธ์นี้ก็จะสามารถเป็นอนาคตของกันและกัน แล้วก็เคียงข้างเดินคู่กันไปได้ แต่ถ้าหากว่านะคะตัวของเขาเองไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เลยนะคะบีก็บอกได้เลยว่าอนาคตอะค่ะก็อาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นได้จริงๆนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูจากไพ่ Oracle นิดนึงก็แล้วกันนะคะว่าดูซิว่านะคะ Oracle นะในชุดนี้นะคะเขาจะบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม บางครั้งความสัมพันธ์ก็รู้สึกถึงอาการอึดอัดจริงๆล่ะค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ สิ่งที่คุณและเขาทำร่วมกันมานะคะ อ่า สิ่งที่คุณกับเขาทำร่วมกันมา มันก็ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ ดีอยู่ นะคะ บอกได้ว่าความสัมพันธ์มันยังดีอยู่ แต่เนื่องจากว่าบางครั้งอะค่ะ อาจจะเครียดเกินไปนะคะ เพราะว่าหนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์นะคะ ค่อนข้างที่จะมองความสัมพันธ์แบบ เรียกว่าเป็นอนาคตจริงๆแหละ เพราะว่าบางคู่บางคนเนาะอย่างที่บีพูดไปนะว่า บางคนคือเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ บางคนมีลูกด้วยกันแล้ว แต่ว่าตัวของเขาเองคือยังรักอิสระ บางครั้งการรักอิสระของเขาเนี่ยที่มันมากเกินไปอะค่ะ มันอาจทำให้เกิดความรู้สึกว่า ทุกอย่างมันควรจะพอหรือเปล่า ทุกอย่างมันควรจะหยุดแค่ตรงนี้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบีก็อยากจะบอกว่าสิ่งใดก็ตามนะคะ ที่มัน เกิดขึ้นในความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าหากว่า เราอะค่ะยังสามารถที่จะประคับประคองหรือว่าหันหน้ามาหากันได้นะคะ ความรักก็จะกลับมาหวานชื่นเหมือนตอนแรกๆที่เราเข้ามาหากัน เพราะคุณจะสังเกตว่าหน้าไพ่ตรงเนี้ยต่อให้เราจะมีการงอนแล้วก็ไม่พร้อมคุยกัน ต่อให้เราจะมีความเคร่งเครียดนะคะ ในความสัมพันธ์แค่ไหนก็ตาม ถ้าเราเข้าหากันทำความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ความสัมพันธ์จะกลับไปเหมือนวันแรกที่เรารักกันเลย อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ไพ่ก็บอกว่ายังไงก็ตามในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันมีทิศทางที่ดีนะคะแล้วมันก็มีโอกาส ด้วยในความสัมพันธ์นี้ในการที่ทำให้ความสัมพันธ์เดินไปในจุดที่ดีต่อกันและกันอีกครั้งหนึ่ง อ่าเรามาดูวันเกิดนะคะ วันที่แล้วก็ราศีเพิ่มเติมค่ะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ราศีตุลนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ เจ็ด นะ ราศีธนูนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ เก้า ราศีมังกรนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ สิบ ค่ะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มีเลข สิบเก้า เลข ห้าสิบหก เลข สิบหก นะคะ เลข หกสิบสอง หกสิบแปด แล้วก็เลข เก้า ค่ะ โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ